เราจะนึกไม่ถึงเลยนะ ว่าเพื่อนมนุษย์ของเรานี่ อยากพ้นทุกข์ แล้วหาวิธีการต่างๆนี่ ทำ R&D เนี่ย ที่จะพัฒนาตัวเอง วิเคราะห์วิจัยแล้วก็พัฒนาตัว ด้วยวิธีการต่างๆเนี่ย โดยปรารถนาจะได้บรรลุธรรมวิเศษ พ้นทุกข์เข้าถึงความสุขอันเป็นอมตะ นี่เรานึกไม่ถึงเลยแหละเป็นความคิดของมนุษย์ หรือว่าเป็นความปรารถนาของใครก็ไม่น่าจะใช่ ถ้าเป็นความปรารถนาของเทพเจ้าเนี่ย ท่านจะปรารถนาให้เรา ทำท่าเดินสี่เท้าเหมือนสุนัขหรือโคตลอดชีวิตบ้าง นอนบนหนามบ้าง หรือการลมหายใจเข้าออกบ้างอดอาหารบ้างอย่างนั้นหรือ ไม่น่าใช่นะมันไม่ make sense อันนี้น่าจะคิดเอง แต่ว่ามนุษย์เนี่ย พอมีความเคารพ รักบูชาเทิดทูน เทพเจ้าองค์ใดก็มักจะมอบส่วนที่ดีให้ นะจ๊ะคือมอบสิ่งที่ดีๆยกให้เลยว่า สมมติเราไปทำความสำเร็จก็ เป็นเพราะว่าเทพเจ้า บันดาลหรือโปรด เหมือนเราเอาของไปแจกนี่นะ เราไปแจกด้วยใจเป็นกุศลเราสงสารเพื่อนมนุษย์เราก็จน ลำบากลำเค็ญ เอาเครื่องอุปโภคบริโภคเอาไปให้ หน่อย แทนที่จะขอบคุณผู้ให้ ก็บอกว่าเป็นพระเทพเจ้าบันดาลมา งั้นให้อยู่อย่างนั้นไปตลอดชาติเอาคอยมาเถอะ เนี่ย มันเป็นสัพพันนี้นะ ปั่นนั้นนะมันเป็นปั่นนั้น เป็นปั่นนั้นไม่ไหว